การกลับมาพบกันใหม่ของใครสักคน หลังตีจู่ในพ้นไปเลยดีฝ่า เหนื่อยนี่เธอไม่รู้หรอกมาใจเข้าใจแหละว่าตอนเกียดๆเล่นด้วยกันทำนู้นทำนี้ด้วยกันน่ะแต่เติบขึ้นมาแล้วจูนไป20-30 ปีแล้วกลับมาอีกทีมากดไลค์เราพักเดียว กดไลค์รูปหนูกดไลค์โพสนี้โพสนั้นแล้วก็แงดเรามาพอแงดเสร็จแล้วเรารับ add ปุ๊บทักมาปั๊บเพื่อนมีสัก200ไหมช่วงนี้เราลำบาก คืออันดับแรกนะลูกนะก่อนที่ <laughs> จะยืมเบี้ยเพื่อนน่ะ คือเธอต้องกลับไปเคลียร์ไทม์ไลน์ตัวเองก่อน ไทม์ไลน์ที่น่าเขวตัวเองไง คือเธอต้องเคลียร์ให้จัดก่อนไม่ใช่ไทม์ไลน์ตัวเองเดี๋ยวเข้าร้านทองเดี๋ยวไปเช็คอินร้านชาบูสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็กลับมายืมตังค์เพื่อนแบบนี้มันไม่ได้ เธอเคลียร์ให้แมทก่อนให้รู้ว่าเธอลำบากก่อนจี ก็ยืมเพื่อนอ่ะไอ้นี้ไม่แล้วอีกอย่างนะเธอนะหลักการการยืมอ่ะเธอ add เพื่อนไปเสร็จอ่ะเธออย่าเพิ่งยืมที อย่างน้อยเธอต้องล่อมก่อนเข้าใจคำว่าล่อมไหม ล่อมก่อนแหลงเรื่องนู้นแหลงเรื่องนี้แหลงเรื่องนั้นพอถึงจุดสำคัญแล้วค่อยพูดออกมาเข้าใจไหมเพื่อน เอื้อนแล้วนี่ครู